สวัสดีครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งกับแก้บ้านน้องไผ่เด้อครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องน้องไผ่แน่เด้อครับ สิพากันไปเบิ่งกับแก้เด้อครับ ย่างตามมาเลยครับ มื้อคืนนอนบ่หลับครับ กับแก้มันหลาย สิพามาเบิ่งครับ อยู่ข้างเฮือนมันมีอยู่ครับ สิพามาเบิ่งครับ อุ้ย กับแก้ตัวบักใหญ่เลยครับ เบิ่งครับ สิเปิดให้เบิ่ง นี่ครับ สองสามตัวเลยครับ นี่ครับ มีลูกมานำ นี่พื้น นี่ครับ อู้ มันมาแล้ว มันมาแล้ว นี่ครับ อู้ มันมาแล้วครับ มันมาแล้ว มันมาแล้ว นี่ เอ้ย ปล่อยมันไปครับ
เลี้ยงไว้ เลี้ยงไว้
เลี้ยงไว้